สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา ชะตาวันเกิดวันนี้ดวงแข็ง กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ชะตาคนเกิดวันนี้แข็งจริงๆ คนที่เกิดวันแข็งนั้นเป็นอย่างไรบ่งบอกได้เลยว่าชะตาจะมีใครที่จะล้มท่านก็ล้มได้ยากเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องราวต่างๆ ก็จะทำให้ท่าน จะล้มก็ล้มไม่ได้ จะเจอปัญหาก็จริง จะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโดนคนกระทำใส่ แต่ก็ล้มไม่ได้ เพราะดวงชะตามันแข็ง มันมีอำนาจ บุคคลเหล่านี้ควรที่จะเป็นดวงชะตาที่จะต้องไปต่อสู้ สู้รบ ถ้าเป็นสมัยโบราณต้องเข้าไปต่อสู้สู้รบ แข่งขันกับปัญหาต่างๆ ถ้าท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาในเหล่านี้ ท่านก็ควรที่อย่าไปกลัวใคร ควรที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆ สู้ให้ก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ด้วยดวงชะตาของคนเราก็ไม่มีอะไรแน่นอน มีขึ้นก็ต้องมีลง เพราะฉะนั้นเราควรเร่งหมั่นทำความดี ถือศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ปฏิบัติธรรม ทำให้เป็นอย่างยิ่งมากที่สุด ถึงแม้ท่านจะดวงแข็งมากเพียงใด แต่ท่านก็ไม่ควรที่จะมีศัตรู เพราะโดนกันไป ทำกันไป ทำกันมา ก็เจ็บทั้งคู่ แล้วจะทำไปเพื่ออะไร มาดูครับ ชะตาคนเกิดวันแข็ง คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านแข็งเป็นอย่างมาก ลักษณะดวงชะตาของท่าน ท่านจะมีอะไรพิเศษ เขาเรียกว่ามีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เหมือนมีแม่ซื้อคอยรับตลอดเวลา ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งแรงเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตาให้ท่านแล้ว ท่านควรระวังให้ดี ในเมื่อมีรับป้องกันให้หนึ่งครั้ง และครั้งหน้าจะรับได้อยู่หรือไม่ แต่ว่ายังไงก็ตามดวงชะตาท่านแข็ง ถ้ามีคนแกล้งกระทำหรือว่าแกล้งผลัก หรือแกล้งให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี บุคคลเหล่านั้นจะโดนกระทำไปเอง เขาเรียกว่ามันย้อนกลับไป ย้อนกลับไปโดยดวงชะตาของท่าน สิ่งต่างๆ เรื่องราวเร้นลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น ดวงชะตาท่านจะแข็งเป็นอย่างมาก วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ท่านก็เลือกเป็นวันที่เป็นฤกษ์งามยามดี จะทำวิธีมงคลต่างๆ ก็เลือกวันนี้ คนเกิดวันอังคาร ชะตาจะได้เจอคู่ครองที่มีเสน่ห์และดวงใหญ่เช่นเดียวกับท่าน เขาเรียกว่าดวงชะตาใหญ่ ดวงชะตาแข็ง ดวงชะตารุ่งโรจน์ สมหวังดังใจหมาย โชคลาภเงินทองก็มี ได้อะไรก็ใหญ่ๆ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ ชะตารับทรัพย์รวยโชค ดวงแข็งเป็นอย่างมาก คนเกิดวันพุธเขาเรียกว่าเป็นนักผจญภัยก็ได้ นะครับผจญภัยตามที่สถานที่ต่างๆ สถานที่แปลกๆนะครับท่านไปที่ไหนก็รู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลย นะครับสถานที่อาถรรพ์เขาบอกว่าจะเกิดเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นอาถรรพ์ต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าตัวท่านกลับไม่เห็นรู้สึกอะไรกับเขาก็ท่านดวงแข็งไง นะครับก็ท่านดวงแข็งไงท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าท่านก็รู้สึกว่าเฉยมากกับเรื่องปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิญญาณร้ายเรื่องภูตผีปีศาจเข้าป่านะครับเจอผีภัยต่างๆ กลับมารอดนะครับไม่เห็นมีอะไรกับเขาเลยดวงชะตาท่านมีของดีคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆดวงแข็งเป็นอย่างมากใครจะทำอะไรท่านก็ทำไม่ได้ ก็คนมันดวงแข็ง นะครับใครก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไปบอกแล้วไงคำว่าแข็งมันแข็งอย่างเดียวไม่พอ นะครับผมก็ต้องเร่งส่งเสริมเร่งเสริมบารมีให้แก่ตัวเอง นะครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานมีจิตใจที่แน่วแน่เมตตาต่อผู้อื่นมากๆอย่าคิดดูถูกใครเด็ดขาด คนเกิดวันนี้อย่าคิดดูถูกใครดูถูกใครและจะย้อนกลับมาสู่ตัวท่านเร็วเป็นอย่างมากเขาเรียกว่ากรรมติดจรวด นะครับบอกเขาเป็นคน ไม่ค่อยมีสติปัญญาเดี๋ยวท่านเป็นเองบอกเขาเป็นคนโง่เขลาบางปัญญาเดี๋ยวท่านเป็นเอง บอกเขาทำไมไม่เก่งแบบนี้วะเดี๋ยวท่านได้เจอทดสอบ เขาเรียกว่ามีคนหรือว่าสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นสิ่งลึกลับเนี่ยจะคอยทดสอบตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะเป็นคนที่สุขุมรอบคอบมีบารมีเมตตากรุณามีเงินก็ต้องเก็บเงียบไม่ใช่อวดโอ้โหมีเฟอร์รารี่ขับนะครับอาจจะโดนหมั่นไส้แล้วทำให้ดวงตกขึ้นมาก็ได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นคนดวงแข็ง คนเกิดวันศุกร์ชะตาดวงแข็งเป็นอย่างมากเขาเชื่อกันว่าตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเชื่อกันว่าคนเกิดวันศุกร์ถ้าชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าไปไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เดินทางไกลเข้าป่านะครับเข้าที่วงกตก็เอาตัวรอดได้ จะเหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้ท่านก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนจะตกน้ำก็รอดมาทุกครั้งตกลงไปในกองไฟก็รอดมาทุกครั้งไฟไหม้คอกใส่ก็รอดมาทุกครั้งเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็คอกมาได้รอดมาได้ทุกครั้ง อธิษฐานจิตตั้งมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์เขาเรียกว่าดวงแข็งเป็นเทพเทวดามาจุติ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยครอบวิมานให้แก่ตัวท่าน ทำให้ท่านดวงชะตารับทรัพย์เป็นประจำแล้วได้เงินทีไรได้เงินก้อนใหญ่ดวงแข็งอย่างเดียวไม่ได้นะครับได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับใครจะมาขัดขาให้ท่านหกล้มหกกระเมนตีลังกาเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า อย่างเช่นท่านดวงเป็นเศรษฐีอยู่ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนา ถ้าท่านดวงชะตาเป็นพ่อค้าท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำทำให้ท่านได้รับทรัพย์เป็นประจำ ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เดินทางไปสถานที่ต่างๆจะแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปแดนไกลนั่งเครื่องบินนะครับนั่งเรือนั่ง นั่งสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าเป็นเข้าไปเฉียดเป็นเฉียดตายท่านจะรอดได้ตลอด มันเหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้ท่านหลุดพ้นรอดพ้นเพราะว่าด้วยดวงชะตามันบ่งบอกถึงบุญและกรรมที่ท่านเคยสร้างสมบุญกุศลมานะครับไม่ว่าจะเป็นภูตผีวิญญาณจะเข้ามาสิงสู่หรือว่าจะมาทำอะไรกับตัวท่านก็รอดพ้นมาได้ตลอด ดวงชะตามันแข็งไงมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเขาคิดจะเล่นงานใครไล่ใส่ร้ายใครเกี่ยวกับเรื่องไสยเวทเขาก็จะดูฤกษ์งามยามดีแล้วก็จะดูนะครับเกี่ยวกับว่าบุคคลคนนั้นดวงเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์บอกได้เลยว่าโดนกระทำได้ยากเป็นอย่างมาก ดวงมันแข็งใครจะไปทำอะไรได้จะทำให้มันดวงตกมันก็ทำไม่ได้ นะครับใส่วัตถุมงคลเสริมดวงชะตาหลวงพ่อโตนะครับผมพัดวัดกุดนะครับ เสริมดวงชะตานะครับยิ่งเป็นของเก่าแก่เก่าเก็บยิ่งดีนะครับอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชคนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาถ้ามีพระปางลีลาปางห้ามมารยิ่งดี นะครับหนุนนำดวงชะตานะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มาดูคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์เขาเชื่อกันว่าเป็นเทวดามาจุติ นะครับดวงชะตาเหมือนกับเขาเรียกว่ามีคนคอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับจะเป็นตายายนะครับจะรักท่านเป็นพิเศษ จะมาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ต้องกตัญญู นะครับกตัญญูรู้คุณในเมื่อดวงชะตาท่านแข็งดวงชะตาท่านมีอำนาจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นผีปู่ย่าตายายคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน แต่ว่า ถ้าท่านเป็นคนไม่กตัญญูและสิ่งเหล่านี้เขาจะปกปักคุ้มครองรักษาท่านหรอ นะครับท่านอาจจะดวงชะตาตกต่ำถ้าท่านทำผิดผีหรือว่า ทำไม่ถูกต้องนะครับทำสิ่งไม่ถูกต้องนะครับหมกมุ่นมากเกินไปอาจจะดวงชะตาตกต่ำแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ดวงมันก็จะแข็ง นะครับใครจะทำอะไรท่านก็ทำได้ยากมาก นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาและดวงชะตาของท่านจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆใครก็ทำอะไรท่านไม่ได้ นะครับต่อให้มีเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ก็เพียงแค่ทำได้แค่ผิวสีผิวหน้าผิวตาของท่านอย่างเช่นก็ตาค้ำนะครับดวงชะตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอาถรรพ์อำนาจมีอำนาจบารมีอยู่เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง เข้มแข็งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสกคาถาต่างๆก็เกิดขึ้นกับตัวท่านก็ทำได้ นะครับเขาเชื่อว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนมีองค์ก็ยังเชื่อกันได้ในลักษณะนั้นมีของดีคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ